สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะห่างหายไปนานเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมเนาะ ที่แอดมินไม่ได้มาทำข่าวที่นี่นะท่านผู้ชม ภาพเบื้องหน้าของท่านผู้ชมในขณะนี้เขากำลังบูรณะนะท่านผู้ชมเนาะ ให้กับหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชมเขาจะทำหลังคาเนาะด้านนู้นนะท่านผู้ชม ทำหลังคาให้กับหลวงปู่สวงนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้หลวงปู่สวงกันก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะก่อนที่เราจะ ไปดูบรรยากาศต่างๆเนาะเดี๋ยวแอดมินวันนี้ก็จะมาถ่ายทอดบรรยากาศ สถานที่แห่งนี้ให้ได้รับชมกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูไปไหว้หลวงปู่สวงกันก่อนเนาะตอนแรกเนาะท่านผู้ชมเนาะ มาขอพร กับหลวงปู่สวงกันก่อนดีกว่านะท่านผู้ชม วันนี้บรรยากาศก็ค่อน ค่อนข้างเงียบกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมเนาะแอดมินก็ไม่ได้มานานแล้วเนาะ สำหรับที่นี่นะท่านผู้ชมแอดมินก็ไม่ได้มานานเนาะครั้งนี้ก็ มาถึงแล้วนะท่านผู้ชม กับบรรยากาศสวยๆที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ ยังคิดถึงกันอยู่หรือเปล่าท่านผู้ชมสำหรับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเนาะ เราเก็บภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้ ที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชมมาฝากท่านผู้ชมแฟนๆ ทางช่องของเรานะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะท่านผู้ชม ถ้าอยากจะมาเนาะก็มาได้นะท่านผู้ชมเนาะมาขอโชคขอลาภมาทำบุญที่นี่เนาะ ก่อนออกจากบ้านก็อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เพื่อป้องกัน เชื้อโรคนั่นเองนะท่านผู้ชมวันนี้แอดมินก็เดินทางมาคนเดียวนะท่านผู้ชม เดินทางมาก็เกือบชั่วโมงหนึ่งเนาะจากบ้านแอดมินมาเลยนะท่านผู้ชม เราเก็บภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้เนาะมาฝากท่านผู้ชมทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบหลวงปู่สวง อยากจะมาขอโชคขอลาภก็เชิญชวนมานะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยววันนี้แอดมินก็นำ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ มาถวายเนาะกับหลวงปู่สวงเดี๋ยวเข้าไปไหว้ กราบไหว้หลวงปู่สวงด้วยกันก่อนนะท่านผู้ชม มาขอพรกันก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับที่นี่เนาะ วันนี้แอดมินก็เดินทางมาคนเดียวนะท่านผู้ชมก็ เรามาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับท่านผู้ชมเนาะ กับการห่างหายกันไปนานเลยทีเดียวคราวนี้กลับมาแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะท่านผู้ชม มาขอพรขอโชคขอลาภกับหลวงปู่สวงกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ จุดธูปไหว้หลวงปู่สวงแล้วนะท่านผู้ชมเนาะมาขอพร กับหลวงปู่สวงแล้วเนาะแอดมินก็จะเดินทางไปที่ต้นมะขามนะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปขอ ตัวเลขที่ต้นมะขามกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปติดตามแอดมินมานะท่านผู้ชมเนาะวันนี้เราก็มาตีฆ้องกันก่อนเนาะ ก็นานๆก็มาทีนะท่านผู้ชม ก็จะขอตีฆ้องก่อนเนาะจะได้มีชื่อเสียงเนาะ ตีฆ้องดังกระหึ่มเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปใส่รองเท้ากันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ ไปใส่รองเท้ากันก่อนนะท่านผู้ชม วันนี้ได้เห็นแต่ช่างเนาะท่านผู้ชมเนาะ ที่เข้ามาทำ นี่นะท่านผู้ชมสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาเนาะ ตรงนี้ก็เป็นที่บูชาไฟของหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชม ตรงนั้นก็คือกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาเนาะ เขากำลังบูรณะอยู่นะท่านผู้ชม เขาจะทำหลังคาให้กับหลวงปู่สวงนะครับด้านนู้นเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราไปขอตัวเลขกันก่อนดีกว่าท่านผู้ชมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้ก็คนยังไม่มาเลยนะท่านผู้ชม ก็มีแต่แอดมินนี่แหละที่เดินทางมาเนาะ เดี๋ยวเราจะมาขอตัวเลขด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขที่ต้นมะขามกันเลยนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็โรยแป้งไว้แล้วนะท่านผู้ชม ไก่มาแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูดีกว่าเนาะ ที่ต้น มะขามนะท่านผู้ชมเนาะที่ต้นมะขามของเรานั่นเองวันนี้แอดมินก็เอาน้ำแดงมาถวายเนาะ ที่ต้นมะขามเนาะท่านขวดน้ำแดงของแอดมินนะท่านผู้ชม ก็ขอให้เทวดาอารักษ์เจ้าที่เจ้าทางเนาะเขาปรากฏตัวเลขให้เห็นด้วยก็แล้วกันเนาะ สาธุขอสามตัวตรงๆเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อที่อยู่ตรงนี้เนาะ คอยมองเห็นตัวเลขชัดๆนะครับ สามตัวตรงๆเลยเด้ออย่าคลาดอย่าเคลื่อน เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขตัวอะไรเนาะ เห็นตัวไหน เห็นตัวอะไรส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชม สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงนี้เนาะ คอยมองเห็นตัวเลขชัดเจนนะเด้อขอให้สะดุดตา ตัวเลขที่จะออกในงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคม ก็ขอให้มองเห็นตัวเลขชัดเจนด้วยนะครับ เนาะให้แฟนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเขาได้เห็นได้ดู กันอย่างชัดๆเลย เดี๋ยวค่อยๆส่องนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นตรงไหนเห็นตัวไหนนะท่านผู้ชม ค่อยๆดูนะท่านผู้ชมเนาะ ค่อยเห็นค่อยสะดุดตานะ ท่านผู้ชม สอง ห้า เก้าท่านผู้ชมเนาะ สองห้าเก้าท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันไหมนี่เลขสองนะท่านผู้ชม ห้าอันนี้เลขเก้าท่านผู้ชมเนาะหกกับเก้าตัวเดียวกันนะท่านผู้ชม สองห้าเก้าหรือจะเป็นสองห้าหกก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะเห็นตัวไหนเห็นแตกต่างกับแอดมินหรือเปล่า ก็อย่าลืมนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันเห็นแตกต่างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม เราขอสามตัวตรงๆเนาะกับที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ สองห้าเก้านะท่านผู้ชมหรือจะเป็นสองห้าหกเนาะ สองห้าห้าสองห้าเก้าเก้าห้าสองเก้าเก้าสองหรือจะเป็นสองห้าห้าสองห้าหกหกห้าสองหกหกสองก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชม เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะสองห้าเก้านะท่านผู้ชม เก็บไปพิจารณากันด้วยเนาะเก้ากับหกตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมอย่าลืมสลับกันนะท่านผู้ชม สองห้าเก้าหรือจะเป็นสองห้าหกก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมเนาะเห็นเหมือนกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมตัวเลขอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะสอง ห้า เก้านะท่านผู้ชมเนาะเก้ากับหกตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมสองห้าห้าสองเนาะห้าเก้าเก้าห้า สองเก้าเก้าสองหรือจะเป็นสองห้าห้าสองห้าหกหกห้าสองหกหกสองก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชม เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะเห็นตัวเลขตัวไหนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะห่างหายไปนานเลยกับช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง ไม่ได้มาทำข่าวที่นี่นานแล้วนะท่านผู้ชมเนาะกลับมาคราวนี้ ก็มาขอโชคขอลาภให้ท่านผู้ชมเหมือนเดิมเนาะ ก็อย่าลืมนะท่านผู้ชมเนาะ ก็เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยก็แล้วกันนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขที่นี่เนาะคุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง อยู่ที่ต้นมะขามนะท่านผู้ชมเนาะ ที่แผ่กิ่งก้านสาขาไปอย่างกว้างไกลเลยทีเดียวนะท่านผู้ชม มาขอเลขขอตัวเลขขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เนาะท่านผู้ชมเนาะ ที่อยู่ภายในต้นมะขามแห่งนี้เนาะท่านให้เลขถูกนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะท่านผู้ชมเนาะเห็นตัวไหนเห็นเหมือนกันไหม อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นตัวเลขตัวไหนก็แล้วแต่ดวงนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า อาจจะมองดูเห็นไม่เหมือนกันก็ได้นะท่านผู้ชมเห็นตัวไหนก็จัดได้เลยนะท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นตัวไหนก็จัดได้เลยนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า คนเรามีดวงไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชมเนาะเห็นตัวไหนก็จัดได้เลยนะท่านผู้ชมเนาะ แล้วแต่สะดวกแล้วแต่ สบายใจแล้วแต่ดวงนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแอดมินกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับไอตัวเลขที่แอดมินมองเห็นก็จะเป็นเลข สองห้าเก้านะท่านผู้ชมเนาะหรือจะเป็นสองห้าหกก็ได้ก็อย่าลืมกลับไปกลับมานะท่านผู้ชม ตัดตัวเลขซื้อนะครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขอยู่ตรงนี้เนาะ ก็เห็นหลายๆตัวนะท่านผู้ชมนะแต่ตัวเลข แอดมินก็จะมองเห็นตัวเลขที่ตัวแอดมินมองเห็นก็คือสองห้าเก้าก็จะเป็นสองห้าหกนะครับตัดตัวเลขซื้อนะท่านผู้ชมเนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ